ครับสวัสดีครับวันนี้เกษตรวิถีชาวบ้านจะมาทำ น้ำ EM จากเปลือกสับปะรดนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้ปอกสับปะรดไป3ลูกนะครับเราเลยมี ชิ้นส่วนเหลืออยู่นะครับ เราเลยมาทำ น้ำหมัก EM ซึ่งน้ำหมัก EM สับปะรดนี้นะครับ เป็นน้ำหมักที่มีประโยชน์มากนะครับ เราสามารถนำเอาไป ลดห้องน้ำนะครับ ดับกลิ่นเหม็น ไปลดตาม ที่อับชื้นต่างๆ เพื่อลดกลิ่นต่างๆได้ ขณะเดียวกันน้ำ EM สับปะรดนี้ก็ยังไปทำเป็น ปุ๋ยได้นะครับไปใส่เป็นส่วนประกอบในการทำปุ๋ยลด พืชผักผลไม้นะครับ แล้วก็ยังเป็นสารอาหารอีกต่างๆอีกมากมายครับ สังเกตว่าที่เปลือกสับปะรดเขาจะมีเยื่ออยู่นะครับอันนี้เป็นสารอาหารที่มีประโยชน์มากนะครับ การทำก็มีส่วนประกอบก็ ไม่เยอะครับไม่ทำง่ายๆครับ เพียงแค่เรามีกากน้ำตาลนะครับ ถ้าเราไม่มีกากน้ำตาลเราก็สามารถใช้น้ำตาลทรายแดงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกากน้ำตาลที่เหลืออยู่นะครับ เราก็เลยเติมน้ำลงไป นิดหน่อยครับ ให้เพื่อให้เขาละลายเพราะว่าเป็นเหลือในส่วนที่เหลือ ก้นแกลลอนแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มาหั่นเปลือกสับปะรดนะครับ อันนี้ก็เป็นเปลือกที่เรารับประทานเราก็หั่นนะก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ เพื่อให้เขาย่อยสลายได้ง่ายขึ้นนะครับเราย่อยสลายง่ายนะครับหั่นชิ้นเล็กๆใช้กรรไกรตัดอย่างเงี้ยนะ เรียกว่าตัดก็ได้ก็มาหั่นก็ได้นะครับ หั่นนี่นะครับชิ้นเล็กๆนะครับนะ เพื่อให้เกิดการย่อยสลายง่ายนะครับ นะหั่นชิ้นเล็กๆนะครับ หั่นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใช้หมดครับใช้ทั้ง ก้านทั้ง หัวจุกมันเราหั่นหมดเราไม่ทิ้งเลยครับ เป็นการ เรียกว่าเป็นการไม่ทำให้เกิดขยะด้วยนะครับ เรานำ ทุกส่วนเข้ามา หมักหมดเลยครับ นะครับ หั่นหมดเลยนะครับ หั่นหมดเราไม่ทิ้งนะครับ เราไม่ทิ้งให้กลายเป็นปฏิกิริยา กลายเป็นขยะนะครับ เราเอามาทำประโยชน์นะครับ ครับตอนนี้เราก็หั่น เปลือกสับปะรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะผสมเลยนะครับนะครับ เราก็พอดีที่บอกว่า พอดีเราเหลือ กากน้ำตาลอยู่ก้นแกลลอนนะครับ เราก็จะเลยเติมน้ำลงไป เพื่อให้มันละลายนะครับ ในส่วนที่เหลือนะครับ นะครับ ละลายลงไปนะครับ นะครับ นะครับ จากนั้นเราก็จะเทนะครับเทกากน้ำตาล อันนี้ก็ เป็นส่วนที่เหลือถ้าปกติเราก็ใช้เทลงไปเลยนะครับ อันนี้เราก็ล้างมันด้วยนะครับ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ใช้ประมาณเนื่องจากว่าเรามี เปลือกสับปะรดไม่เยอะนะครับเราใช้ประมาณครึ่งกิโลได้ที่เหลืออยู่นี่ครับแล้วก็เทลงไป แล้วก็ใช้หมดนะครับปกติแล้วก็ ละลายอยู่แล้วนะครับละลายอยู่แล้วนะครับ ก็เหลือกันก้นนิดหน่อยนะครับ นะครับ ก็เหลือใส่ก้นๆอีกนิดหน่อยเดี๋ยวก็ละลายให้หมดนะครับ ก็เป็นเศษก้นมันก็ติดก้นแกลลอนอยู่นะครับ เทแกลลอนนะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีพิเศษเพราะมันเหลือก้นนะครับเราเลยใช้หมดนะครับ ปกติเราก็ใช้ เทลงไปแล้วก็ไปละลายอย่างนี้เราละลายอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่เหลืออยู่ นะครับ นะครับ ส่วนกากะลอนในกะลอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็เอาไปเอาน้ำ นะครับ น้ำหมักอื่นๆใส่ลงไปนะครับ โอเคครับจากนั้นเราก็จะใช้นี่ครับเปลือกสับปะรดนี่ครับใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ ก็หลังจากที่เราใส่ อันนี้แล้วนะครับเราก็ใช้ อะไรมาคนนะครับคนนี้พอดีหัวถุงมืออยู่เราใช้ถุงมือคนเลยนะครับ นะครับ นะครับ จากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้นะแบบนี้นะครับปิดฝาไว้ เราจะเก็บแบบนี้ไว้1 เดือนนะครับ เดี๋ยวอีก1 เดือนเราจะมาทำการกรองน้ำนี้ออก แล้วก็นำ น้ำหมัก EM นี้เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ใช้อะไรบ้างเดี๋ยว ในหลังจากที่เขาได้เป็นน้ำ EM แล้วเราจะมาถ่ายทำคลิปวิดีโอต่อนะครับอันนี้ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอีก1 เดือนเจอกันครับ ครับตอนนี้ก็น้ำหมักก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเก็บไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เราใช้เวลาหมักไว้1 เดือนนะครับเดี๋ยวอีก1 เดือนเราจะมาเปิดให้ท่านชมว่าน้ำหมัก EM จากเปลือกสับปะรดนี้ เขาจะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวอีก1 เดือนเจอกันครับ ตอนนี้น้ำเปลือกสับปะรดที่เราได้หมักไว้ ก็ครบ1 เดือนแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมากรอง เอา กากออกเพื่อที่นำน้ำ หมัก เปลือกสับปะรดนะครับซึ่งจะเป็น EM สำหรับในการใช้ในการบำรุงพืชต่อไปนะครับวันนี้เราก็จะมา กรองน้ำออกก่อนนะครับ กรองเอาเนื้อเอาน้ำออกนะครับ แยกจากกัน นะครับ แล้วก็เทลงไปเลยครับ นี่ก็เป็นเปลือกสับปะรดที่เรารับประทานปกติเราก็ทิ้ง แต่ว่าอันนี้เราก็นำเข้ามาใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับทำได้เป็นทั้ง หัวเชื้อในการทำปุ๋ยแล้วก็เป็นน้ำหมัก EM นะครับ ซึ่ง EM นี่สามารถเอาไปลดร่องน้ำได้ครับ ที่มีน้ำเน่าเสีย น้ำมีกลิ่นในโถส้วมก็ลดได้นะครับนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไปใส่ ผสมน้ำลดต้นไม้ต่อไป นะครับ นี่ก็คือ สิ่งที่ เราได้จากการใช้ของเหลือใช้คือเปลือกสับปะรดนะครับ นะครับ ส่วนกากที่เหลือนี้เดี๋ยวเราไม่ทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำปุ๋ยหมักต่อไปนะครับ คือเราใช้ ทุกส่วนของ สิ่งที่เรารับทานของเหลือใช้ เรานำเข้ากลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เราก็สามารถที่จะ ไปบีบเอาน้ำออกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำหมัก เปลือกสับปะรดที่เราได้กองเก็บไว้เราก็มาใส่ แกลลอนเก็บไว้ แต่ว่าการเก็บนั้นเราก็ไม่ควรที่จะปิดฝาแน่นนะครับ เนื่องจากว่ามันมี ก๊าซอยู่อาจเกิดระเบิดได้นะครับก็ปิดฝาหลวมๆนะครับ เวลาใช้เราก็นำมา รินใส่นะครับ ประมาณ1แก้วประมาณนี้นะครับ1แก้ว นะครับ นี่ครับอันนี้คือเป็นน้ำ EM จากเปลือกสับปะรดนะครับ ที่เราได้ ทานสับปะรดแล้วก็เปลือกเราก็เหลือนะครับ แล้วก็ใช้อยู่ประมาณนี้ครับไม่ รินไม่เต็มแก้วดีส่วนฝาเราก็ปิดไว้ครับปิดแก้วรวมๆพอนะครับ จากนั้นเราก็มาเท ใส่ลงใน ถังน้ำนะครับ เติมน้ำลงไปประมาณ 10 ลิตรนะครับถังนี้ก็น้ำหนัก การจุประมาณ10 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปรดต้นไม้กันนะครับ รดต้นน้ำเพื่อบำรุงดินครับ เร่งรากบำรุงดอกบำรุงต้นนะครับนี่ก็เป็นการนำของ เหลือใช้นะครับมาใช้ประโยชน์นะครับ ก็รดได้หมดครับพริกมะนาวนะครับ หรือว่ามะเขือผลไม้รดได้หมด นะครับ อันนี้ก็เป็นการนำนะครับ น้ำหมักเปลือกสับปะรดมารดต้นไม้นะครับ เราลดได้หมดครับดอกไม้ดอกเราก็ลดได้นะครับไม้ดอกก็ลดได้นะครับ พริกนะครับ มะเขือ นะครับ บอนสีนะครับ บ้านเราแคบนะครับ <laughs> เราก็เลยปลูก ทุกๆอย่างอยู่ในบ้านนะครับปลูก ทั้ง พริกมะเขือ บอนสีดอกไม้นะครับบอนต่างๆนะครับ ดอกไม้นะครับ กระหล่ำดอกแล้วก็ปลูกนะครับ นะครับอันนี้คือการนำน้ำหมักเปลือก มะละกอเปลือกสับปะรดนะครับมาใช้ประโยชน์นะครับเป็นน้ำ EM สามารถนำเอาไปทำปุ๋ยต่อได้หรือว่าเราเอานำมาเอา รดต้นไม้ได้นะครับ ถ้าท่านชมคลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถที่จะบัตรตามได้นะครับ เรานำของเหลือใช้เอามาเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ